ครับหลังจากที่เราไปสำรวจหม้อแปลงมาหลายๆลูกนะครับเราก็ เล็งเห็นถึงปัญหาว่าหม้อแปลงแต่ลูกเนี่ยหมายเลข pea number จะไม่ค่อยตรงเราก็มีความจำเป็นที่จะต้องถ่ายถ่าย plate เพื่อเอา serial number ของหม้อแปลงแต่ลูกกลับมานะครับ และการที่เราจะใช้พนักงานช่างเนี่ยครับปีนขึ้นไปแต่ลูกมันก็ค่อนข้างจะเสี่ยงอันตรายเราจึงคิดค้นคิดค้นอุปกรณ์ขึ้นมาชิ้นหนึ่งครับ ขอเรียกว่าไม้สอย Serial นะครับนี่นะครับก็คือไม้สอย Serial มีประกอบไปด้วยกล้องแล้วก็ไม้ที่มาจากคันเบ็ดแล้วก็โทรศัพท์มือถือนะครับเดี๋ยวจะมาสาธิตให้ดูว่าไม้สอย Serial มีประโยชน์อย่างไรนะครับ อันดับแรกครับเราจะเชื่อมต่อโปรแกรมระหว่าง โทรศัพท์มือถือกับกล้องตัวนี้ครับ จะใช้เวลาเชื่อมต่อสักครู่ครับ ในการเชื่อมต่อสำเร็จแล้วครับ ครับอ่าพี่ป้อมครับไม้พร้อมแล้วครับขึ้นได้เลย นี่ครับจะเห็นว่าเราจะเห็นรูปจากที่กล้องเนี่ยบนมือถือของเรานะครับ และตอนนี้พี่ป้อมก็จะชักกล้องขึ้นไปไปส่องที่เพจแล้ว
นี่ครับพี่
จะเห็นว่าบนหม้อแปลงเนี่ยจะมีอุปสรรคมากมายไม่ว่าจะสายไฟหรืออุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยเวลาปีนขึ้นไปจะค่อนข้างลำบากแล้วก็เสี่ยงอันตรายมากตอนนี้จะใช้ ไม้สอย Serial นะครับเป็นตัวนำกล้องขึ้นไปที่เพจ กล้องขึ้นอีกครับ นิดนึงครับ ครับ นิดเดียวครับป้อม ซ้ายขวา ขวาอีกนิดนึงครับแล้วขึ้นไปอีกนิดนึงครับ โอเคครับลงนิดนึง ได้ลงครับโอเค พอครับ หนึ่ง อีกรูปหนึ่งครับ อย่างนี้ครับเราก็จะสามารถเห็น เห็นได้ว่า เรา ถ่ายที่เพจจริงๆสามารถเห็น serial number นะครับแล้วกดถ่าย แค่นี้เองครับ